สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกันแบบสบายๆ ก็วันนี้นะครับ แรกก็ตั้งใจว่า จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง เหรียญไทย นะครับ แต่เผอิญว่า เมื่อวานนะฮะก็มีลูกค้าต่างชาตินะฮะ สั่งออเดอร์เหรียญเข้ามาเหรียญหนึ่งนะ ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ก็ เลยว่าเดี๋ยววันนี้ ก็เลยเปลี่ยนแผนจะมาพูดเรื่องเหรียญนี้กันที่ขายเขาไปนะครับในแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างประเทศนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามกันด้วยนะครับ
ก็ เลยต้องรีบเอาเหรียญนั้นนะครับที่ขายไปแล้วนะครับ เอามา ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้นะครับ อันนี้ก็ พูดไปด้วย ชงกาแฟไปด้วย นะครับ ก็ สบายๆแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูรายละเอียด ของ เหรียญนี้นะครับที่ขายเข้าไปนะ เป็นเหรียญของประเทศเดนมาร์กครับผม ปี 1842 นะครับ เป็น ชนิดราคา1 Rigsbank Skilling นะครับชื่อค่อนข้างยากนิดนึงแต่เป็นปีลึกทีเดียวนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับผม เป็นเหรียญเนื้อทองแดงก็เป็น ด้านหน้านะครับจะเป็น รูปของพระเจ้าคริสเตียนที่8ของเดนมาร์กแห่งเดนมาร์กนะครับ กาแฟครับ ส่วนด้านหลังครับก็จะเป็นมีบอกปีพศ ปีคศนะครับแล้วก็ มีระบุค่าเงินเอาไว้ก็คือ1อะไรนะเดี๋ยว1 Rigsbank Skilling นะฮะชื่อมันยาวนิดนึงนะซึ่งพระเจ้าคริสเตียนที่8เนี่ยแห่งเดนมาร์กเนี่ยก็ ท่านครองราชย์ในช่วงปีคริสตศักราช 1839 ถึง ปี 1848 นะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็ตรงกับรัชสมัยของรัชกาลที่ 3 ของประเทศไทยเรานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ NGC นะเกรดแล้ว NGC MS 62 BN นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเกรด UNC เหมือนกันนะครับแต่ก็ถือว่า มันไม่ใช่เป็น มันไม่ใช่เป็น เหรียญที่เกรดสูงที่สุดในระบบนะครับ เกรดสูงที่สุดที่ในระบบนะครับที่เคยมีฝรั่งบันทึกเอาไว้นะฮะมันเคยถูกประมูลไป นะฮะในปี 2020 นะฮะเป็นเกรด 65 นะฮะอันนั้นก็ประมูลจดไปที่ราคา 3 สวัสดีครับ จบไปที่ราคา 372 US ดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 12,000 บาทโดยประมาณนะครับ เรามาพูดถึงนะในแพลตฟอร์มออนไลน์นี่นะครับ ผมตั้งราคาขายเหรียญนี้นะครับ MS 62 PN เนี่ยตั้งไว้ที่150 US ดอลลาร์ครับแล้วก็ได้ส่ง offer ไปให้ลูกค้านะฮะที่สนใจในเหรียญนี้นะลดไป 10% เป็นราคาที่135 US ดอลลาร์ แล้วก็มีลูกค้าคนนี้แหละครับที่เขา ต่อรองมาเป็น counter offer มาที่125ผมก็เลย โอเคขายเข้าไปนะครับแล้วก็ รีบเอาเหรียญนี้ขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่ทันเพราะต้องรีบส่งให้เขานะครับ จะเห็นได้ว่าการขายเหรียญในแพลตฟอร์มออนไลน์ของต่างประเทศให้ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศนะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมันเป็นโอกาส ที่เราจะสามารถทำเงิน ซึ่ง บางครั้ง ก็ขายได้ราคาที่ดีกว่าที่จะขายในประเทศไทยเรานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับการขาย เหรียญ ขายเหรียญในตลาดออนไลน์ในแพลตฟอร์มของ ต่างประเทศนะ ก็ มีข้อเสียเปรียบแล้วกันนะเราว่าข้อเสียเปรียบเมื่อเทียบกับ แพลตฟอร์มออนไลน์ในประเทศไทยเราเนี่ย ถ้าให้พิจารณา ข้อได้เปรียบเสียเปรียบเนี่ย ข้อแรกเลยนะฮะก็คือเรื่องของระยะเวลา ในการขนส่งอะไรในการได้รับเงินอันนี้เป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบอย่าง แพลตฟอร์มออนไลน์ของประเทศไทยเราเองเนี่ยนะฮะ ก็ไม่เกินอาทิตย์แล้วมั้งฮะ ก็เงินก็จะเข้าใน wallet ของเราแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็โอนเข้าในธนาคารของเรา แต่ว่าถ้าเป็นการขายให้ลูกค้าต่างประเทศเนาะ กว่าที่จะส่งไปถึงมือเขาเนี่ย 7 วัน 10 วัน 15 วัน 30 วันหรือมากกว่านั้น แล้วหลังจากนั้น ส่งไปปุ๊บลูกค้าได้รับของปุ๊บมันช่วงนั้นเขายังโฮไอ้เงินของเราไว้อยู่เนาะ กว่าเขาจะเกิดแบบจบสิ้นกระบวนการในการรับของเรียบร้อยกว่า เงินUS ดอลลาร์จะ โอนเข้ามาใน wallet ของเราเนี่ยก็ใช้เวลานานกว่าทีนี้คนที่สายป่านสั้นที่ต้องการใช้เงินไวๆก็จะมีปัญหาตรงนี้ อีกเรื่องหนึ่ง ที่ควรคำนึงถึงก็คือเรื่องของค่าเงินและอัตราแลกเปลี่ยนนะ ไม่ว่าจะเป็น US ดอลลาร์หรือเงินยูโรอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นขายออนไลน์ในประเทศไทยเราใช่ไหมครับเป็นเงินบาทมันก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือเป็นเงินบาท1บาทก็คือ1บาท แต่ถ้าเป็น US ดอลลาร์หรือยูโรเนี่ย บางทีบางจังหวะ ค่าเงินของเรา แข็งค่าอยู่ที่29บาท30บาท บางทีก็อ่อนค่า34บาท35บาทแล้วแต่ช่วงเวลาอันนี้มันไม่แน่ไม่นอนเกิดบางจังหวะเราขายได้พอดีแล้วเป็นช่วงที่เราต้องการจะถอนเงิน เป็นช่วงที่จังหวะอ๋อเหลือ29บาท โอ้เสร็จเลยทีนี้หายไปเท่าไหร่หายไปสมมติ34ลบ29หายไป5บาทต่อ US ดอลลาร์100ดอลลาร์ก็เท่ากับ500บาทเข้าไปละ ก็อันนี้ก็เป็นข้อน่ากังวลเหมือนกันเพราะเราไม่รู้หรอกว่า เราจะขายได้ในช่วงจังหวะ ที่ดอลลาร์มันแข็งค่าหรือมันอ่อนค่าอะไรยังไงเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ในแพลตฟอร์มออนไลน์ของประเทศไทยเราเนี่ย เงินไม่กี่สิบไม่กี่ร้อยนะ เขาก็ โอนเงินเข้าธนาคารเราได้เลย แต่ว่า ถ้าเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์เนี้ย ขั้นต่ำที่จะไม่มีค่าธรรมเนียมในการโอนเงินเข้าธนาคารเราก็คือ 5,000 บาท แล้วทีนี้ถ้าเกิดเรา ยังไม่ถึงสักทีเราก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะกว่าจะถึงพอถึงปุ๊บก็ค่อยถอนออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าเป็น ข้อ ที่ต้องคำนึงถึงนะครับ สำหรับคนที่สนใจที่จะทำการขายเหรียญ หรือว่าสินค้าอื่นๆ ทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มในประเทศหรือแพลตฟอร์มต่างประเทศก็ตามนะครับ สามารถที่จะไปหาศึกษากันได้ นะตามหนังสือก็มีสอนหรือว่าตามโซเชียลมีเดียต่างๆก็มีสอนนะครับไปศึกษากันได้ ว่าทำยังไงอะไรยังไงนะครับ เอาละจะหมดแก้วแล้วก็ หมดแก้วเลยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ